หลังจาก Facebook ได้ทำการอัพนะครับเราได้ทำการอัพระบบของ Engine Light ใหม่ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการกดเข้าระบบนะครับ อันดับที่2ให้เพื่อนๆกดลงที่รับลิงก์ใช้งาน บนคอมและมือถือ เมื่อเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกรอกอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ Facebook นะครับที่ได้ทำการสมัครกับ Facebook ไว้ เมื่อกรอก รหัสกับ Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆกด รับลิงก์ใช้งานนะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างด้านล่าง นะครับเด้งออกมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจนะครับให้ดูรูปด้านใต้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกด ตรงที่ EAA นะครับ ให้ทำการคัดลอกนะครับ จากนั้น นำโทเค็นที่คัดลอกได้นะครับกลับไปยังเว็บนะครับ นำมาวางตรงที่ เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆไลค์โพสต์ที่ต้องการไลค์นะครับ จะเห็นได้นะครับว่าระบบได้ทำการไลค์ให้ตามปกตินะครับ ให้ทำการ refresh นะครับดูครับว่าไลค์ขึ้นหรือไม่ขึ้น โอเคครับผม